เพื่อน ฝรั่งเพาะถั่วงอก ฝรั่ง แมวฝรั่ง โชว์เพื่อนนี่
สวัสดีครับเพื่อน
ตัดกับเพาะถั่วงอกให้หน่อย <laughs> เพื่อนๆ จะเบิ่งถั่วงอกฝรั่งเด้อ เห็นไหม เออ เดี๋ยวเพิ่นตัดถั่วงอก เพิ่นเพาะถั่วงอกนะจ้าเพื่อนๆ งามงามเพื่อน อันนี้ ถั่วงอกฝรั่งเด้อเพื่อน ไปสันไปสันเลย
What ฝรั่งเด้อ
เบิ่งฝรั่งทำอะไรทำงานใช่ แมวฝรั่งก็กวนกวนเพื่อน <laughs> ไอ้นั่นตัวนั้นที่เอาปิดไว้เก้าอี้ เพราะเป็นอย่างแมวฝรั่งกวนเก่ง เบิ่งนะจ๊ะ ทำงานเพื่อน เอาไปขายเอาเงินเนาะพ่อเนาะ
What, my baby?
Cat ไอไป sell for ขายเอาเงิน
Not sell cat.
Not sell cat ขายถั่วงอกเพื่อน
ครับ Not sell cat ครับ
ขาย only เมียครับ เพื่อนมาเบิ่งผลงานฝรั่งด้วยเพื่อน
What ฝรั่ง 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 it's helping.
ฝรั่งทำงานซอยหน่อยเพื่อน เอ็ดเบิร์ดเพื่อน ถั่วงอกฝรั่งสวยๆ งามๆ นะคะ แมวฝรั่งก็กวนกวน
He want you to cut.
<laughs> เพิ่นว่าสิคัดบอก <laughs> บอกเพื่อนมาเอาไปกินเร็ว มาเอา มาเอาแหม
What เอา เอา บ่เอา
บ่เอา <laughs> ในแมวเพิ่นก็กวนกวนเพื่อน แล้วก็ตัดเป็นแล้วเอ็ดเป็นเด้อเพื่อนๆ นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอเค เพื่อนเพื่อน ready. Now holiday.
พอเชียร์ holiday แล้ว อ่ะ โชว์เพื่อน
Where you put this?
Put down เลย เนี่ยเพื่อน ถั่วงอกฝรั่งงามงามเลย เดี๋ยวก็ไปล้างน้ำ มาเบิ่งอีกทีเด้อว่าฝรั่งสิ
เพื่อน want to กิน to กินข้าว
กินข้าว กินถั่วงอก อันนี้ บ๊ายบายค่ะ ไป make ผัดไทยเพื่อนๆ เพื่อนๆ ดูฝรั่งตัดถั่วงอกนะจ๊ะ ถังถั่วงอกฝรั่งเฮ้ยเต็มนะ กระดักกระโดดเนาะอ้วนเนาะ
Yeah.
กระดักกระโดดไปเลยเพื่อนๆ มาเบิ่งเด้อ
See, ฝรั่ง is good even with left hand.
เออ น่ะ เอ็ดได้เบิดค่ะ ซ้ายขาขวาได้เบิดละ ฝรั่งคอยพุ้นน่ะ ตัดถั่วงอกให้เมีย <laughs> สั่ง <laughs> เพื่อนเบิ่งเอาเด้อ หน่อยกับอ้วน แสงไฟหน่อยบ่อยากพอแม่เพื่อนๆ หน่อยบ่ได้เสียบไอ้หลอดไฟไหมเด้อค่ะ เพื่อนๆ มาเอ็ดซอยฝรั่งเด้อ กระดักกระดอเด้อ พวกเราเอ็ดเวียกเด้อ เก่งบ่ฝรั่งเพาะถั่วงอก ถ้าเบิ่งเดี๋ยวเราจะให้มา งอกฝรั่งเพื่อนๆ มาเบิ่ง มาเบิ่งฝรั่งหนูทำงาน กระดักกระดอเห็นบ่ค่ะ ตัดถั่วงอก ตัดเบิด เอ็ดเบิดเด้อค่ะเพื่อน ถั่วงอกฝรั่งแล้วก็ไปล้างน้ำสองสามน้ำ ได้ฮอด 5 โล 6 โลบ่ได้เพื่อน ได้เพาะโลเดียว บ่ได้เพาะหลาย เบิ่ง ลาวเก่งเลยเพื่อน ลาวเอ็ดเป็นเบิด ฝรั่ง good boy <laughs> เว้าปานเด็กน้อยเด้ Good man นะพ่อ
ปากปลาแดก
ปากปลาแดกของฝรั่งอะไรเนี่ย
Not ฝรั่ง
<laughs> โอเคค่ะเพื่อน บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs>